ครับผมสวัสดีเหล่าสมาคมคนรักลาบูบูทุกคนด้วยนะครับผมและซึ่งวันนี้ก็เออผมบอกเลยว่าผมก็จะตายนะผมเพราะงั้นแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ครับทุกหนึ่งไลค์ผมจะมีชีวิตรอดไปอีกหนึ่งปีเพราะงั้นแล้วขอคนหนึ่งไลค์ครับผมขอบคุณครับตัดไปตอนนี้ก่อนตอนแรกอ่ะผมกะจะเออซื้อในส่วนของนี่ครับเป็นตัว Shark Scale นะครับผมนี่เป็นตัวนี้นะแล้วแบบว่ามีน้องๆบอกพี่ครับพี่ถ้าพี่ซื้อตัวนี้มาแล้วก็พี่จะโหดมากๆเลยเพราะว่าเป็นแบบเซ็ตสุดหล่อพร้อมแข่งอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่าเออตัวธรรมดาเนี่ยมันอาจจะยังไม่โหดพอเพราะว่ามันต้องมีการแบบไปหาอารมณ์อะไรมาใส่สลับเบเบดนะครับผมเช่นอะไรบิดโอบิดองบิดอีบิดอะไรไม่รู้ครับบิดหมดไม่สนลูกใครจักไม่รู้มั่วไปหมดครับผมผมก็เลยว่าตอนแรกก็จะไปซื้อแต่ปรากฏว่า ไม่มีขายครับผมเกลี้ยงตับก็เลยเออเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันเนาะสลับไอตัว Shark Scale นะครับผมตัว Shark Scale ที่ใครใช้อ่ะคนดูครับใช่เมเดนไหม เมเดนมันตัวใช้ Shark Edge หรือเปล่าผมก็จำไม่ได้เพราะว่าดูถึงแค่เออจบซีซั่นหนึ่งนะครับเพิ่งจบซีซั่นหนึ่งมาประมาณ สองสาม วันนี้เองครับผมฮะคนดูยังไม่ดูซีซั่นสองต่อเลยนั่นเองครับผมนั้นได้ไปทำการสั่งตัวหนึ่งมาแล้วก็เอาตรงๆนะค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมากครับผมก็ดูซึ่งก็คือเออนี่ครับเป็นตัว Beyblade X Marvel ครับผมอ่าไม่รู้ว่ามันเอาไปแข่งได้หรือเปล่าแต่ว่าสำหรับใครที่ชอบแบบไอลงไอรอนมงไอรอนแมนอะไรอย่างงี้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือผมทำการซื้อนี่มาด้วยนะครับผมถ้าเกิดจากทีละเลยก็คือเราต้องชุดทีละครั้งใช่ไหมแต่รอบนี้ปุ๊บเรามีอุปกรณ์แล้วเราสามารถที่จะโพสชุดเบเบดพร้อมกันสองตัวได้นั่นเองครับผมอ่าเขาเรียกว่าเริ่มมีพัฒนาการนะครับผมสำหรับช่องของเรานั่นเองครับอันดับแรกเรามาดูตัวนี้ก่อนเลยเป็น Beyblade X Marvel นะครับผมจริงๆอ่ะมันมีหลายตัวมากครับผมอ่ะเข้าไปดูจอนี้อีกรอบนึงนะครับผมปึ๊บ จริงๆมันมีในส่วนของเออตัวสไปเดอร์มงสไปเดอร์แมนด้วยนะครับผมเห็นไหมมีสไปเดอร์แมนด้วยมีเลดฮงเลดฮักด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นเออฟาลคอนใช่ไหมประมาณนั้นแต่ผมว่าของ <coughs> ฟาลคอนน่ะสวยครับผมใช่ไหมคนดูของฟาลคอนสวยมากนะครับผมแต่เสียดายก็คือ ไม่ได้ชอบฟาลคอนครับผมเคยเห็น collab ของคิตตี้ด้วยครับผมนี่คิตตี้ นี่ครับ มันมี collab คิตตี้ด้วยจริงๆอยากหาตัวนี้มารีวิวเหมือนกันเนาะเนี่ยครับแต่เสียดายก็คือไม่รู้หาจากไหนเหมือนกันครับเกี้ยงตับต้องสั่งจากญี่ปุ่นครับผมใครรู้แหล่ง บอกทีครับผมสมาคมคนรักช้างไทยที่รู้ก็ คอมเมนต์บอกทีครับผมว่าหาซื้อจากไหนแล้วก็ Shark Scale ด้วย หาซื้อจากไหนได้บ้างวะงั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนี่เลยก็แล้วกันนะครับผมนี่เป็น Beyblade X Marvel นะครับผมเวอร์ชัน Iron Man แล้วก็เวอร์ชันธานอสนั่นเองครับผมซึ่ง ไอตัว Iron Man เนี่ย มันเป็นสาย stamina นะครับผมแล้วก็เออตัวธานอสเนี่ยเป็นสาย balance นั่นเองครับผมอืมประมาณนั้นแล้วนับว่าโชคดีมากก็ตรงที่ว่าเออเบเบของเรานั้นมีแค่สายป้องกันและก็สายเอ่อ attack นะครับผมซึ่งตัวนี้ของเรามีทั้งหมดด้วยกันสี่ตัวก็คือตัวนี้เป็นเอ่อคอมโบดากูลใช่ไหมเป็นสายโจมตีอ่า ส่วนตัวนี้ เป็นสายโจมตีเหมือนกันก็คือดานเบฟนะครับผมแดนเบฟดานเบฟนะฮะของเอคุสึใช่ไหมโจมตีเหมือนกันอ่าแล้วก็ฟินิกซ์ครับผมตัวร้ายของเราครับนี่เป็นสายโจมตีเหมือนกันนั่นเองครับผมมีเพียงแค่สายป้องกันก็คือเจ้าเพอร์ซูดาร์กนั่นเองครับผมมีแค่นี้แหละครับผมมีเราจะได้ส่วนของสาย balance มาและก็ได้ส่วนของสายเอ่อ stamina มาด้วยนะครับผมอันนี้ดีมากครับอ่าประมาณนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องบงเรื่องบิดอะไรเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าของเอ่อไอรอนแมนเนี่ยเป็นบิด B ครับผมมันเขียนอยู่ครับบิด B ครับเป็น ratchet สี่แปดศูนย์ใช่ไหมอ่าส่วนของทานอสเนี่ยครับผมเป็นเอ่อบิด P ครับผมเป็น ratchet สี่หกศูนย์ครับประมาณนี้ง่ายๆเลยก็คือที่เราเล่นส่วนใหญ่ก็คือเราซื้อตามอนิเมะหมดเลยความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับเบเบก็คือตามอนิเมะกับคอมเมนต์ใน YouTube อย่างเดียวนะครับผมก็ถือว่าน้อยมากเพราะเราไม่ได้ศึกษาต่อเลยนั่นเองครับผมประมาณนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาทำการลองเปิดกันเลยนะครับผมสำหรับในส่วนของตัวนี้นะอืมอ่าฮึบ อุ้ย โคตรสวยครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดูตัว base กันแล้วกันเนาะตัว base ก็จะเป็นนี่ครับดูไอรอนแมนก่อนเลยอ่า มันเป็นสาย stamina นะผมไม่รู้ว่าไอตัว base นี้มันช่วยอะไรนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าเออในส่วนของกงจักรตรงนี้นะครับเห็นไหมครับในส่วนของ base ตรงนี้นะเป็นเหมือนแบบตรงหน้าอกไอรอนแมนอ่ะเห็นไหมครับผมใช่ไหม เหมือนไหมอ่าเห็นไหมครับผมเขาเรียกว่าใส่ detail ของตัวไอรอนแมนไว้ประมาณนั้นแล้วก็สีของไอรอนแมนก็คือสีแดงกับสีทองใช่ไหมก็มีเหมือนกันนะครับผมให้มันดูแบบคงเอกลักษณ์ของมันไว้นะครับประมาณนั้น แล้วก็นี่ครับส่วนของทานอส ทานอสนะครับผมรูปลักษณ์ของ base มันจะคล้ายกับไอ้ตรงหัวของทานอสเนี่ยครับผมเป็นหน้ากากของทานอสเนาะเสียดายถ้าเกิดเป็นแบบว่าฝั่ง Infinity Gem ไว้นะครับผมห้าจุดอะไรเงี้ย คือสวยมากครับผมเนาะเสียดายไม่ใช่แล้วก็เป็นสีม่วงกับสีทองนะครับผมโอเค ดูสีดูสีดูสีฮึบเข้าแพ็คมาแบบนี้เลยคนดูครับอ่ะดูนะฮะ ชึบแต่ว่าตัวชุดสวยมากครับเดี๋ยวให้ดูตัวชุดเดี๋ยวให้ดูตัวชุดโอเค ใส่ถูกใช่ไหมถูกแล้วนะฮึบ โอเคเรียบร้อยสำหรับทานอสนะครับผมนี่เท่เกินหัวมันจะกลมๆทู่ๆนะครับผมในส่วนของบิดเนาะน่าจะเป็นบิดสาย stamina แหละเนาะประมาณนี้แหละครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาแหละใช่ไหม อ่ะโอเคเรียบร้อยครับผมอ่าสองตัวก็คือประมาณนี้ครับแต่อยากให้ดูไอตัวชุดนะครับผมว่ามันเท่แค่ไหนครับ ถึงมันจะเล็กนะครับผมแต่ว่ามันก็เออมีลายนี่ครับ มาเวลครับน้องลายมาเวลครับเห็นหรือเปล่าครับเดี๋ยวใส่สายให้ดูครับเออที่ชูสวยนะ launcher สวยมากครับนี่ อ่ะเขาให้มาสองตัวนะครับผมแบบไว้เล่นกับเพื่อนไว้เล่นกับอะไรพวกนี้เนาะมี base สองตัวจะให้ launcher มาตัวเดียวมันก็ชูไม่ได้ถูกไหมครับผมก็เลยให้มาสองตัวประมาณนี้เลยครับผมผมได้ความรู้จากคลิปที่แล้วมาเหมือนกันนะผมก็คือแบบพี่ครับพี่ไอตัว ตัวชูดแบบสายเนี่ยครับ แบบเนี้ยแบบเชือกเนี่ยไอตัวชูดแบบเชือกเนี่ยครับพี่ เวลาพี่ชูดอะพี่ต้องปล่อยเชือกด้วยนะครับผมคนดูครับถ้าปล่อยเชือกมันจะแรงขึ้นนั่นเองครับผมซึ่ง ขอพูดเลยนะครับผมคนดูครับแม่งไม่ได้ว่ะแม่ต้องใส่ถุงมือครับผมตอนแรกผมก็อ่านคอมเมนต์ปุ๊บผมลองเลยเลยคนดูตอนผมอ่านคอมเมนต์อะผมลองเลยนะครับผมซึ่งคือตอนผมลองก็คือแบบ ไอเนี้ยมันตีนิ้วผมแตกครับคนดูนั่งระบมร้องไห้มันใช่แน่เหรอคนดูครับเราก็เลยเอาเออถุงมือไมโครเวฟมาจับด้วยนะครับผมเวลาชูดก็จะแบบว่าไม่เจ็บมือนะเนี่ยครับผมเนี่ยมันตีมือจริงนะ เด็กร้องไห้นะครับผมถ้าเกิดเด็กใช้เนี่ยเด็กโดนตีคือร้องไห้แน่ครับเอาว่าเดี๋ยวเราไปลองในส่วนของเบเบทั้งสองตัวเลยว่ามันจะโหดแค่ไหนครับผมไป let's go อ่าโอเคครับผมเรามาต่อกันเลยฮะซึ่งรอบนี้เราจะมาทำการรีวิวให้ดูนั่นเองครับผมสาเหตุที่เราเปลี่ยนเอ่อมุมกล้องก็คือข้างนอกมันไม่ค่อยมีแสงนะครับผมเพราะว่าไฟมันเสียนั่นเองครับก็เลยแบบว่าอ่ะเอามาถ่ายข้างในห้องนอนนั่นเองครับผมซึ่งอาจจะน่าจะแสงดีกว่าไหมแสงดีกว่าอย่างหนึ่งเลยคือผมยืนเล่นอยู่นะครับผมถ้าเกิดยืนเล่นแล้วก็มันอาจทำให้เราแบบว่าใช้ energy แล้วก็ใช้พลังงานได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าตอนแข่งเบเบจริงๆเขาก็ยืนเล่นกันใช่ไหมครับผมถ้าเกิดเรานั่งชูแล้วก็น่าจะไม่แรงนั่นเองครับผมก็เลยอะรอบนี้ ยืนเล่นเลยนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยตัวนี้ก่อนแล้วกันนะก็คือตัวไอรอนแมนนั่นเองครับผมอ่ะเป็นสาย stamina นั่นเองครับผมซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันฮะว่า stamina เออของจริงอ่ะมันนานแค่ไหนครับผมผมรู้จักอยู่ตัวเดียวจำได้ตัวเดียวก็คือวิสัทล็อตนะครับผมของมันติก็คือเป็นสาย stamina เนาะซึ่งบอกเลยว่าจะมาลองของจริงว่า stamina นั้นมันนานแค่ไหนนั่นเองครับผมอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกครับผมฮะว่าอย่างที่บอกครับผมว่าเบเบแต่ละสายนั้นมันจะมีเอ่อชนะทางแพ้ทางของมันเองนะครับผมเช่นสายโจมตีจะชนะ stamina ใช่ไหมครับผมแล้วก็จะมีสายหนึ่งที่แบบว่าอยู่ตรงกลางก็คือเอ่อสาย balance นะผมก็คือทานอสนี่แหละครับผมแต่ว่าเนี้ยเราจะมาลองเอ่อสาย stamina ก่อนนะครับผมให้ดูว่ามันเป็นยังไงเองครับผมไปไปลองดูว่ามันนานแค่ไหนครับผมอันดับแรกเราขอใส่ถุงมือก่อนแล้วกันนะผมเพราะว่าอยากจะลองดูแบบว่าสุดแรงเกิดดูว่ามันจะแรงแค่ไหนแล้วก็ใช้เป็นที่ชูดแบบว่าเชือกนะครับผมลองแบบปล่อยเชือกแบบนี้นั่นเองครับประมาณนั้น โอเค อุ้ย มันนานใช่ไหมคนดูโอเคมาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับผม โคตรนานถ้าเกิดไม่มีตัวมาโจมตีแล้วก็อยู่แบบยันเช้าอะครับผมใช่ไหม มันนานเกินไปละคนดู นานเกินแล้วครับอันนี้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เอ้า มันยังหมุนอยู่เหรอครับคนดูครับแม่งโคตรนาน ไม่นานจังวะเฮ้ยตอนนี้ก็เออกลางคืนแล้วครับผมคนดูครับเริ่มจะเย็นแล้วครับคนดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วนั่นเองครับเห็นหรือเปล่าครับแต่ว่า ยังคงหมุนอยู่ครับคนดู มันยังไม่หยุดหมุนครับ อู้หูสาย stamina นี่มัน ของจริงๆครับผมคนดูไม่เงยไม่รู้ว่ามันหยุดหมุนตอนไหนนะครับผม ผมควรจะหยุดมันดีไหมครับคนดูครับผมควรจะหยุดมันดีไหมไม่งั้นแล้วก็มันก็หมุนทั้งวันอย่างเงี้ยครับคนดู อุ้ย มันเริ่มแล้วครับคนดูครับมันเริ่มจะหยุดแล้วครับโอ้โห รอตั้งนานกว่าไม่จะหยุด โอ โอเคครับคนดูครับในที่สุดมันก็หยุดสักทีก็ดูราวๆก็ประมาณสาม สามสี่ชั่วโมงได้ครับผมที่มันหมุนนะครับก็ถือว่าเป็นสาย stamina ที่โหดมากๆครับผมคนดูประมาณนี้ครับเอาละครับผมรอบนี้ก็เออเป็นในส่วนของทานอสนะผมซึ่งทานอสมันเป็นสายเออ balance ผมไม่รู้ว่า balance เนี่ยมัน balance แบบว่าโจมตีโหดไปเลยหรือว่าเออ balance ด้าน attack ด้านเออป้องกันหรือว่าทุกอย่างมันเท่ากันหมดหรือเปล่านี่ผมไม่รู้เพราะว่าตัวตัว balance ที่ผมจำได้ก็เป็นเออมันจูคิงนะผมเป็นเลออนคอซึ่งผมอยากได้แต่ว่าไม่รู้ไปหาซื้อที่ไหนนะครับผมคนดูครับแต่สวยแบบคนดูครับเป็นเห็นไหมคนดูเป็นแบบว่าสีม่วงทองนะผมแล้วก็เป็น base แบบโคตรสุดแล้วก็เป็นเออบิดแบบว่าสีขี้ม้าครับคนดูครับเห็นไหมเท่ว่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการ test กันเลยนะครับผมอืม โอ้โห ดูวิ่งโคตรโหดครับผมมันเป็นสายโจมตีด้วยเนี่ยคนดูใช่ไหมดูดิเขาเรียกว่าเหมือนมีจุดมุ่งหมายในการจู่โจมนะครับผมประมาณนี้ครับผม พอแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าอาจจะนานเกินไปใช่ไหมแต่มันก็นานอยู่นะคนดูไปเล่นไปครับผมมันต้องลองสู้ดูเว้ย มาเราจะมาลองทายกันดูครับว่าระหว่างสาย balance กับสาย stamina นั้นตัวไหนจะโหดกว่ากันนะครับผมไปเราต้องเจอกับไอรอนแมนเว้ยแต่รอบนี้เรามีในส่วนของที่ชูดแบบว่า พร้อมกันสองอันแล้วนั่นเองครับผมอันนี้เป็นแบบว่าสิบห้าองศามั้งใช่ไหม มันจะไม่ตรงพอดีนะผมมันจะเป็นสิบห้าองศาเนาะก็สามารถดึงทีเดียวออกสองอันได้เลยนะครับผมจะได้แบบว่าลงพร้อมกันเนาะจะได้เห็นความต่างเลยว่าตัวไหนจะแข็งแกร่งกว่ากันนั่นเองครับผมโอเค อ่าฮะ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะทานอสทานอส ทานอสไม่เห็นจะเก่งเหมือนในหนังเลยอะไรอยู่วะขออีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่ใจไม่เห็นมันจะเก่งเหมือนในหนังเลยว่ะโก ชุด อ่า อ่าเออเออ เอออุ้ย <coughs> ทานอสโหด ทานอสโหดครับผมอุ้ยชนแรงมากแต่ตีไม่น่ามันก็โหดเหมือนกันครับผมเรื่องมันมาสูสีวะคนดู ทานอสชนะใช่ไหมเมื่อกี้ทานอสชนะถูกไหมครับผมคนดูใช่ไหมอุ้ย อุ้ย ธานอส ธานธานอสแพ้รอบนี้นะครับผมขอตั้งธานอสไว้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำการ test แบบว่าทฤษฎีแล้วกันนะเขาว่าเออสาย stamina นั้นแพ้สายโจมตีใช่ไหมครับผมสาย attack ใช่ไหมอ่ะเราจะมาลองทำการ test กันซึ่งตัวผมจะ test กับเออ stamina ตัวนี้นะก็คือฟีนิกวิงนั่นเองครับผมโอเค go shoot อืมเออ เออฟีนิกซ์สู้เขาฟีนิกซ์ต้องไม่แพ้ครับคนดู ฟีนิกซ์แพ้ มันชนะใครบ้างวะยิบฟีนิกซ์เนี้ยคนดูแม่งชนะใครบ้างวะ go shoot เออสู้เขาหน่อยเออ เออ เออ สู้หน่อยเออ อืม ล้มล้างทุกทฤษฎีนะครับผมของฟีนิกซ์งั้นเราลองเดี๋ยวเราเราจะมาลองนี้แล้วกันนะผมในเมื่อฟีนิกซ์อาจจะกากไปเดี๋ยวจะมาลองนี้แล้วกันนะสลับเออดันเบฟนะครับผมไป ของเอคุสึนั่นเองครับผมโอเค อืบ ไปครับผมเออเอคุสึเออเอคุสึเออ เออดันเบฟเออ เออ เออ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอรอนแมน มันโหดจังวะ shoot แดนเบฟโชว์หน่อย แดนเบฟเออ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 เชี่ยมันโหดจังวะเดี๋ยวก่อนนะ ปกติ stamina มันโหดขนาดนี้เลยเหรอคนดู อุ้ย ไม่ธรรมดามันยังไม่หยุดเลยครับผมคุณดูดิแรงแทบไม่เสียนะครับผมยังมีแรงหมุนต่อนะครับผมคุณดูเห็นไหมต่อมาครับและตามหลักการเลยก็คือ defense ถ้าเกิดเรียงตามนั้นนะครับผมก็คือจะแพ้ในส่วนของ stamina ถูกไหมครับผมคุณดูครับอ่ารอบนี้ ชนะทางครับผมแต่เองจะแพ้ไม่ได้นะไอรอนแมนไปครับเออบางทีแบบแพ้ทางแล้วก็อาจจะชนะก็ได้มา หนึ่งสองสาม go shoot นี่ไงครับผมกูว่าแล้วกูว่าแล้วไอรอนแมนมีสิทธิ์แพ้กูว่าแล้วไอรอนแมนไอรอนแมนเออเออเออ หรือว่าเราเข้าใจผิดว่ามันแพ้ทางวะคนดู shoot อุ้ย อุ้ยรอบนี้ชนะจริงครับผมคนดูครับและพวกสาย balance แหละคนดูครับแล้วสาย balance มันชนะสายโจมตีไหมคนดูอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองในส่วนของลูกรักของเราครับผมฮะฟีนิกวิงครับผมดูซิว่าจะชนะธานอสหรือเปล่ายังไม่ค่อยได้เล่นธานอสเลยนะเป็นฟีนิกวิงปะทะธานอสนะครับผมหนึ่งสองสาม Balance ปะทะโจมตีโอ้โห บุกดืบุกบุกบุกโหดครับผมบุกโหดครับฟินิกบุกโหดครับเอาวะตีรัวครับผมตีรัวครับ แล้วยังไงครับ เสมอหรือเปล่า เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครตายก่อน เมื่อกี้ใครร่วงก่อนครับผมใคร finish ก่อนงั้นรอบนี้เราจะมาวัดกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับไป น่าจะเสมอคิดว่าซ้ำไป โอ้โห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 สู้กันเดือดมากครับ อุ้ยอันนี้ได้คะแนนเยอะนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรวะคนดูจำไม่ได้ว่ะแต่ตีเข้ากรงเนี่ยครับผมตีเข้าหลุม เฮ้ย ฟินิกวิงในที่สุดแกก็โหดขึ้นมาแล้วสินะอยากปั้นว่ะคนดูครับเราสามารถปั้นฟินิกวิงไว้แข่งได้ไหมคนดูและควรหาบิดไหนอะไรไหนมาใส่คนดูก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมในส่วนของผมผมชอบเออถ้าดีไซน์อ่ะผมให้ธานอสมากสวยกว่านะครับผมคุณดูเห็นไหมดีไซน์ธานอสสวยกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเอาเรื่องของศักยภาพ performance ผมว่าผมให้เออนี่ว่ะคนดูครับ ไอรอนแมนครับผมคนดูคิดว่าตัวไหนโหดกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้แล้วกันสำหรับในส่วนของธานอสแล้วก็ไอรอนแมนนั่นเองครับผมประมาณนี้เนาะอุ๊ย โทษที sorry ประมาณนี้นะผมสำหรับในส่วนของการรีวิวก็ไว้เจอกันแล้วกันนะครับผมอ่า